ก็สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพ ก็บ่ายนี้นะครับ ก็มาติดตามงานช่างเพิกกันนะ อันนี้ก็ทำความสะอาดห้องพ่นนะครับผมเนาะสาวแอมกำลังเอาไม้กวาด กวาดหยักไย่กวาดอะไรมานะครับ เอาเพดานก่อนครับผมนะครับ เป็นทีละสเต็ปไปนะครับผม เป็นรถพ่นทั้งคันนะครับ ช่างเพิกจะทำความสะอาดแบบนี้ทุกคันนะ อันนี้ได้ลูกชายนะ ลูกชายเพื่อนครับ มาเก็บของเก็บสีเก็บอะไรออกไปนะครับผม นะครับทำความสะอาดแบบนี้ทุกคันนะครับผม แต่กรณีที่เป็นรถทั้งคันนะฮะแต่ถ้ารถซ่อมแผลเราก็จะแค่กวาดพื้นน้ำราดพื้นอะไรไปนะฮะ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ นี่ช่างเพิกก็เก็บงานอยู่ข้างนอกนะ นี่สาวเอ็มบอกว่าจะมาทำความสะอาดให้นะ อันนี้ไปซื้อไม้กวาดกวาดหยากไย่มาเลยนะครับผม นี่ฮะ เวลา
ด้ามก็น่าจะนี้เนาะ
เวลาเราพ่นนะครับ พวกฝุ่นพวกขี้ฝุ่นขี้ผงจะได้ไม่ตกลงมานะ จะได้มีฝุ่นน้อยนะครับผมนะจะได้สวยกริบนะครับผมนะนี่ครับห้องพ่นบ้านๆนะ ห้องพ่นบ้านๆของเสือเพิกนะครับ อันนี้ห้องพ่นพร้อมไฟด้วยเนี่ยอยู่ประมาณ35,000นะ จบเลยนะครับ เข้าได้ยัน10 ล้อนะครับผม <laughs> สูงนี้น่าจะประมาณ4 เมตรนะครับ สูงนี่4 เมตรนะครับรถเข้าไปทั้งคันนี่เหลือช่องว่างซ้ายขวานะครับ เหลือเยอะเลย เปิดประตูไปยังเดินได้ ยังเปิดประตูสุดแล้วเนี่ยนะครับ ยังเหลืออีกเป็นเมตรเลยนะ ข้างละนะ ยังเหลืออีกข้างละเป็นเมตรเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็กำลังไล่ทำความสะอาดอยู่นะให้กวาดกวาดหยักไย่นะครับ ตามเพดานตามฝ้าอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะปี๊บปี๊บปี๊บนั่นไม่ต้องออกไปก็ได้ลูกปี๊บปี๊บสองปี๊บเอาไว้เลยครับ มันหนักลูกไม่ต้องออกไป เออ ไม่เป็นไรครับเอาวางไว้เลยลูกนั่นแหละนี่ให้ลูกชายช่วยนะครับ อันนี้ก็ออกวางไว้บนปี๊บเลยครับลูกวางไว้ตรงนั้นแหละ ครับเอาแต่อุปกรณ์ชิ้นเล็กเล็กๆออกไปนะนี่นะเดี๋ยวช่างเพิกเปิดไฟให้ดูนิดนึงนะครับเรื่องความสว่างเนาะนะฮะ เรื่องความสว่างนะครับ เห็นนะ เห็นชัดเจนเลยนะครับผม นะอันนี้ก็ทั้งเพิ่งทยอยสั่งหลอดอินฟราเรดมาในกรณีที่เราจะอบนะ อบความร้อนอินฟราเรดนะครับยังได้ไม่ครบนะครับผม เพราะช่างเพิกไม่ได้ซื้อทีเดียว ช่างเพิกทยอยนะทยอยซื้อนะครับ นะทยอยซื้อ นะ นะฮะ พวกหยักใยอะไรต่างๆนะ เราจะพ่นรถทั้งคันช่างเพิกจะทำความสะอาดแบบนี้นะทุกคันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นงานซ่อมแผลช่างเพิกก็จะกวาดแค่พื้นล้างแค่พื้นไป แบบนี้
ส่วนสองช่องนี้นะคะ
อืมฮึ
ก็ทีนะคะที่ใช้ไม้ชี้นะ
อืม
ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะเอาเป็น ที่เป่าลมเป่า
ใช่พอเราเช็ดเราปัดออกมาแล้วเราก็ใช้เป็นหัวเป่าลมเป่า
เคยใช้หัวเป่าลม
เป่าออกนะครับ
อันนี้ก็จะเน้นเป็นหยักใยก่อน
เดี๋ยวย่ายก่อนด้านบนนะ นี่นะข้างบนเพดานก็ไฟนะครับ
ใช่
อันนี้ช่างเพิ่มมีโครงการจะ <laughs> ติดหลอดไฟข้างบนเพิ่มอีกสัก ฝั่งละ3หลอดนะช่องว่างนี้มะ หรืออาจจะไม่ติดนะแต่ข้างบนหลังคามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก่อนนี่ในกรณีเป็นรถพ่นทั้งคันนะ ช่างเพิกจะกวาดอยากใหญ่กวาดอะไรแบบนี้ทุกคันนะครับผม นะจะพ่นคันหนึ่งก็จะกวาดทำความสะอาดแบบนี้ทุกคันเลยนะ แต่ถ้าเป็นรถซ่อมแผลก็จะกวาดล้างแค่พื้นนะครับผม ฉีดน้ำให้ชุ่มเลย ก่อนจะเอารถเข้าพ่นนะครับผมนะ ห้องพ่นบ้านๆนะ ห้องพ่นบ้านๆของเสือเพิกชุมแพนะครับผม ก็โอเคครับผมนี่นะ โอเคให้สาวเอ็มไล่ทำความสะอาดไปนะเสือเพิกจะไปเก็บงานด้านนอกนะครับเก็บรายละเอียดนะกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม
สายลมถ้าช่างไม่ใช้เดี๋ยว
ไม่ได้ใช้ นะ เดี๋ยวจะเอามาเป่านะครับเอาต่อไม้เอาต่อไม้แล้วก็บีบยาวเลย นะ <laughs> อันนี้ที่วางกา นะ ครับกา5ใบ6ใบ นะ
ระวังหัวค่ะ
ซาต้าใบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ซาต้าใบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับบอกนี่หัว 1.3 เนาะแต่จะมีสีซึมๆนิดนึงนะ ช่างเพิกก็ยังเอาพ่นอยู่นะใบนี้นะครับผม เพราะว่าถังลมช่างเพิกพอเนาะ ถังลมช่างเพิกพอนะลมถังลมของช่างเพิกนี่300 ลิตรนะครับผม เดี๋ยวโอ้คนลืมเลยเดี๋ยวจะได้ ถ่ายน้ำมันเครื่องละนะฮะจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว อันนี้ก็6 เดือนนะช่างเพิกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าช่วงงานเยอะๆจริงๆก็จะ3 เดือน 4 เดือนแล้วแต่นึกได้ <laughs> นี่นะฮะ ดูชั้นวางกาของช่างเพิกนะ ครับ ครับผม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวปล่อยให้สาวแอมนะทำความสะอาดไป นะฮะเดี๋ยวก็ไปเอาตัวไปเก็บงาน
ก็จะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวรอเป่า
ฮะเดี๋ยวสายลมเป่าหน่อยนะ บีบพันไม้นะ บีบยาวแล้วก็เป่า นะครับ
เป่าตามร่องนะคะ
ใช่ครับ ขี้ฝุ่นจะได้ลงนะเราจะได้ล้างพื้นทีเดียวนะครับผม
ถ้ากวาด
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอู่สีเสือเพื่อการช่างด้วยนะครับทองแสนขันอุตรดิตถ์ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ